นึกว่าปีนี้จะรอดพ้นข่าวเช้าๆแรงๆไปได้ซะแล้วค่ะสำหรับสาวมดณปภัชหนึ่งในดูโอสองสาวโฟร์มดแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นไปได้ค่ะเมื่อจู่ๆก็มีข่าวเมาส์แรงออกมาว่าสาวมดนั้นกำลังติดหนึบอยู่กับหนุ่มนักดนตรีอยู่แต่เท่านั้นก็ยังไม่เป็นปัญหาถ้าข่าวเมาส์ไม่บอกต่อว่าหนุ่มนักดนตรีคนนี้มีเจ้าของแล้วแถมข่าวเมาส์ยังเล่าต่อไม่หยุดว่าสาวมดเองก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆเช่นกันค่ะขนาดโทรไปตามราวีอีกฝ่ายอย่างไม่ยอมลดราวาศอกเมาส์แรงขนาดนี้สาวมดเองก็เข้าข่ายแย่งของรักของคนอื่นขึ้นมาทันทีเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรคงต้องให้เจ้าตัวมาตอบเองแล้วล่ะค่ะ
หนูโสดค่ะหนูจบเลยหนูคำเดียวหนูจบเลยว่าหนูโสดค่ะ
ข่าวเมาส์บอกว่าเราแบบขยันเที่ยวโทรหาทั้งที่เขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
หนูอยากจะบอกว่าข่าวที่ มันไม่จริงเนี่ย มันมีมาเรื่อยๆนะข่าวที่แบบว่าปั้นน้ำให้เป็นตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็มีมาเรื่อยๆนะทั้งที่อะไรหลายๆอย่างข่าวทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาตอนเนี้ยมันไม่มีมูลความจริงเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีใครเข้ามาจีบบ้างเลยเหรอ
ไม่มีค่ะหนูบอกแล้วค่ะว่าหนูโสดค่ะ
ทำไมถึงยังคงความโสดไว้อยู่
หนึ่งค่ะน้ำท่วมตอนนี้ หนูก็เป็นห่วงที่บ้านสองเรื่องงานงานก็มีแคนเซิลไปบ้างซึ่งหนูก็ค่อนข้างเป็นห่วงสามเรื่องเรียนที่เปิดเทอมก็ต้องเลื่อนออกไปแต่ว่าวันสอบของหนูเนี่ยไม่ได้เลื่อน ใช่มันก็เลยทำให้กระชั้นชิดมาก หนูก็ต้องมานั่งจัดตารางทั้งหมด
โกรธนะมีคนเหมือนแบบปล่อยข่าวอย่างนี้
หนูเหนื่อยค่ะหนูเหนื่อยแล้วหนูก็รู้สึกเซ็งมากค่ะที่ หนูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ทั้งที่หนูก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นแต่หนูก็ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆ
รู้จักกับนักดนตรีอะไรยังไงไหม
คือตอนนี้เนี่ยหนูไม่ได้เจอใครเลยค่ะ
คือช่วงนี้เราไม่เปิดใจเลยอะมดเหมือนแบบเราปิด
คือหนูบอกตั้งแต่ต้นแล้วค่ะว่าตอนนี้หนูโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเรียนแค่นั้นเองแล้วพอหนูอยู่เงียบๆไม่มีข่าวอะไรทั้งสิ้น อ่ะก็เริ่มแล้ว
เรียกว่าเหนื่อยข่าวเฉาแล้วว่างั้นเถอะ
หนูแบบหนูพอแล้วว่าหนูก็ พี่ๆก็รู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็พยายามแบบอยู่นิ่งๆแล้วนะหนูพยายามอยู่นิ่งๆให้ที่สุดแล้วนะแต่หนูก็ยังเจออะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูก็รู้สึก มันก็ เหนื่อยอะเอาเป็นว่าข่าวทุกข่าวที่ออกมาตอนนี้เนี่ยไม่มีความจริงเลยสักข่าวค่ะ
ใครกันนะช่างเมาส์ข่าวเป็นเรื่องเป็นราวได้สักขนาดนี้แต่ไม่รู้ว่ากระแสข่าวแบบนี้ไม่มีมูลจริงๆหรือเปล่านะคะเนี่ยซึ่งเป็นความจริงก็คงจะมีคนออกมาพูดกันอีกแน่นอนแต่ถ้าไม่เป็นความจริงก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกับสาวมดเขาด้วยนะคะเพราะเรื่องแรงๆแบบนี้ฝ่ายหญิงเขาเสียหายนะคะเนี่ย
หนูโสดค่ะแค่นั้นเอง
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้